มาได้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  โอ้ย
วันว่างๆก็คือว่างๆ ต้าบางพีฝากอะไรถึงแท็กพระนันยูป่ะฝากถึงอะไรน้องๆฝากถึงอะไรกับเมียฝากลูกป่ะ
คำเตือนเด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรถามพ่อถามแม่ถามปู่ถามย่าถามตาถามยาย ก่อนที่จะดูคลิปนี้ เพราะเป็นคลิปเต็มระบบที่สุดของที่สุด แล้วอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ถ้าจะตายก็ตายในที่ปิดเด็กที่กินน้ำกระท่อมหรือว่าต้มน้ำกระท่อม ดูคลิปนี้ผมแบบยันยันจบนะไอ้พวกสถุนหมาสันดานหมาทั้งหลาย
สวัสดีครับผมเบิร์ดวันว่างนะครับวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างมะรืนก็ไม่ว่างนะครับวันนี้มาอีก EP นึงแล้วก็รอบที่แล้วผมก็ขอโทษพี่ตั้มบางทีทีนึงที่ว่าทำขาเขาเอ็กซเรย์นะครับน้องๆถ้าวาจาในนี้ผมไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษนะครับสร้างเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นวาจาในนี้ไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ
มาแล้วมาแล้วตามกูแล้ว
เฮ้ยมัน
มาแล้วก็มาดิ
ไม่ใช่พี่ตอนที่ผมเปิดพี่
ไม่ใช่ไม่เปิดแล้วไม่เปิดแล้วตอนนี้มาแล้ว
ไม่ใช่โอ้โหดูดิ
มาพี่ต้อมเลยขอก่อนเลยนะพี่
ไม่ใช่ผมกำลังเปิดคลิปพี่มาเข้าชาร์จอย่างนี้ไม่ได้โอ้โห
มา ไม่แล้วไม่แล้วพี่ต้อมอนุญาตกูแล้ว
คือตอนคุยกันไว้ว่าเฮ้ยพี่แท็กเดี๋ยวผมเปิด
ยังไง ไม่ต้องเปิดแล้ว ยังไงจะยกล้อไหม
ไม่ใช่เมื่อกี้ผมคุยแล้วพี่แบบ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเอาเลยมายกล้อไหมไม่ต้องเปิดแล้วอย่ายกล้อไหม
ผมกำลังแบบอันนี้ปุ๊บแล้วก็มาถีบผมยังไงไม่ใช่
เออแล้วยกล้อเก่าเหลือเกินมานี่ อะไรทำไม อีทำไมอีทำไม
ขึ้นรถมา
อี
ไหนๆก็มาแล้วไหนๆก็มาแล้วปะ
มาได้มา
จับวิธีการจับเดี๋ยวจะ save ตัวเองก่อนจะได้ไม่หัก
มา มาได้มา
ถ้าผมบอกว่า1 2 3ขึ้นก็ขึ้นนะ
เออ
เอาได้น้องๆ1 2 3ขึ้น
มาได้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  โอ้ย
วันว่างๆก็คือวันว่างอันนี้แค่แบบ
เสิร์ฟเอาเนี่ยเสิร์ฟมากมึงเลย
เดี๋ยวมันมีเว็บอะไรวะตั้มเว็บที่ทำไว้อะ
อันนี้ มาดิมาดิ
เอาได้ มาดิยกขึ้นเปล่ามึงยกขึ้นเปล่าไอ้แท็กยกขึ้นเปล่าไอ้แท็กเอาดิแท็กเอาดิ แค่นี้มันทำกับกูน้อยไปเว้ยมันไม่สุดเว้ย
มาดิวันว่างๆมาดิเดี๋ยวมึงจะไม่ว่างเดี๋ยวก่อน ก็มาเลยครับ
ยอดว่ะพี่แม่ง save เก่งว่ะเฮ้ย
ไม่ได้แดกกูหรอกบอกเลยไม่ได้แดกกูหรอก
เฮ้ยแม่งแบบแม่งแบบเฮ้ยแม่งสุดว่ะ
ไม่ได้แดกหรอก
เฮ้ยคุณโชว์ได้โชว์ skill รถคันนี้หน่อยดิโอ้ย
ลองอันนี้ลองก่อนนะ
ลอง โอ้โหจบแล้วแท็กมาถึงนอนแล้วแท็ก
โอ้โหนิดนึงนิดนึง เฮ้ย นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่คนตีนด้วย
ตรงไหนวะเฮียดูไม่ผิดเลย คุณแบบต้องเทพของผมเนี่ยเทโค้งเทเคิร์งอ่ะดูฟ้าผมไม่ถีบผมไม่ถีบมันอันตรายนะน้องๆเดี๋ยวขาหักเหมือนอย่างต้อมบางพีรอบที่แล้ว อันนี้แบบแค่เซิร์ฟรถพวกนี้ไง
เยอะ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 
เฮ้ยมาอยู่ แต่มึงเปิดคลิปปุ๊บถีบกูเลยเนี่ยมันไม่ใช่ไง ลองดูกันเฮ้ยมาเว้ยเฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยได้เฮ้ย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 ได้เว้ยได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คลิปนี้มึงมา collab แต่มึงไม่ลงทุนแต่มาพังรถกู
ใช่
นี่ต้อมบางพีทำให้ใหม่ๆพอรอบที่แล้วยังไม่ได้ลองไปวิ่งเลยนี่มาวิ่งสนามนี่เฮ้ยคุณออกแท็กโชว์ผมเลยดิถ้าคุณสุดผมให้ออกเลยผมไม่ถีบ เดี๋ยวผมจะให้แท็กพลันยูลองรถต้อมบางพีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบนซ์เก่าดีกว่าเด็กเบนซ์เก่าเว้ย
แค่โคตรเสีย
นี่รถต้อมบางพีนะเนี่ยมึงมาทำอย่างนี้ได้ไง
ก็พี่ต้อมให้กูโอ้โหบอกลูกตัวเองเอาไปพงไปเผา
นี่จะเอาไงกับมันดีวะ
เอาแต่ไม่ต้อง
เอาไงกับมันดี ฮะ ไอ้เหี้ยเอารถของมาเผามาเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
ได้ได้
ตัวนี้ต้องเปิดใหม่ โทรศัพท์พังแล้ว คุณไปเร่งมันอ่ะ ปล่อยดิ
พอกูขับมาครั้งเดียวแม่งพังทีคลิปอื่นโอ้โหขี่นู่นขี่นี่ลงนู่นลงนี่ไม่พังพอถ้าเพนอยู่มาพังจบเลย
เฮ้ย
อะไร อะไร เอ็นแน่เก่าหน้าหมันไส้อ่ะ นั่งก่อนไอ้ที่ไม่
เป็นไรวะ
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย วันว่างๆเจอแท็กไม่ว่างรถในตำนานปิดแล้วจ้ารถในตำนานวันว่างๆเจอแท็กปิดตำนานแล้วจ้าเรียบร้อยวุ่นวุ่นวุ่นจบกันไปแล้วมันไงล่ะ <laughs> โถนึกว่าแน่
แล้วให้แท็ก ก่อนนี้ จัดไป จัดใจว่างๆที่เราเคยทำกัน แท็กมันไม่รู้ อยู่นั่นอยู่มันอยู่นั่นอยู่ อยู่นั่นอยู่ มันยังไม่รู้อย่าพาแม่งลงน้ำพาแม่งลงน้ำ
เปลี่ยนกางเกงก่อนเปล่ากางเกงมาแล้วอะรองเท้าอะ
เฮ้ยแม่งไม่ขี่แม่งลองขี่เล่นก่อนละ
เย็ดลูก
รอนี่ก่อนรอ
ไม่ใช่พายกอันนี้ก่อน คุณมากับผมคุณจะไปให้คนอื่นยกได้ไง
เอาโทรศัพท์เก็บกันเนี่ย
โทรศัพท์ไม่เก็บแล้ว
มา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  มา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 
โคตรเหี้ยเลยก็คือกูไม่กล้าเล่นเลยเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมันจะล่วง
เฮ้ยมามามา ไม่ทำหล่นนะ
ไม่ล่วงไม่ล่วง
มีเครื่องฟิตเนี่ยวันว่างๆเจอแท็กไม่ว่างเรียบร้อยสองคันแล้วจ้าไอ้สัตว์สองคันแล้วไอ้เหี้ยสองคันแล้วทุกคน
หนัก มาเดี๋ยวได้ตายเดี๋ยวได้รู้ได้ตายจะไปไหน อันนี้จะบอกน้องๆนะครับจะบอกน้องๆว่า66ชัก5ที่ต้อมบางพีทำให้รถจริงนะครับรถรุ่นคันเดิมไม่ได้ย้อมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับดูคอเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับดูขบูนะครับ66ชัก5ดับป่ะอ่ะ เอาขึ้นหน้าเอาอะไรอ่ะ พี่ต้อม ดับป่ะ ไป โทรศัพท์ออกเดี๋ยวมันร่วงเดี๋ยวมันหล่น ให้
กูแล้วงงต้มบางทีจริง
รู้แล้วจะรู้จักว่าต้มบางพีเป็นไงใช่ป่ะต้มบางพีฝากอะไรถึงแท็กพระนายป่ะฝากถึงอะไรน้องๆฝากถึงอะไรกับเมียฝากลูกป่ะ
คน
เดี๋ยวไม่ เอาไวเลสมีไม่บอก
เป็นหนักกับกูเอง บอกแล้วพี่ตั้ม
เฮ้ยไฟยังโชว์อยู่นะครับน้องๆเฮ้ยน้องๆลืมไปนะผมไม่ได้เตรียมกับพี่แท็กนะลืมไปว่ามีไวเลสนะครับไอ้เหี้ยดีไม่พังไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเล่นอันนี้เขาเล่นแบบเล่นสดอันนี้ของแท้ป่ะ โอ้โห
นี่ไงนี่ไงรองเท้ากูแล้วไม่ต้องห่วงกูเป็นห่วงลูกพี่มึงนู่น
โอ้โห
หนักกว่ากู
ซ้ำที่เดิมป่ะหรือที่ใหม่
ไม่มันนิ่มมันนิ่ม
มันมีภาพโชโลอยู่ตอนที่มึงโดดอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ตรงเนี้ยกูสุดแล้วไหม ไอ้สัตว์นี่เปียกยังกางเกง
เฮ้ยแต่หูไฟยังไม่ดับเลยอะ
แม่งสภาพดีสภาพดีมากล้างตีนก่อน
ใช่ปะ มีไหมเนี่ยนะครับ2,500ใครก็มาเอาได้เลยไปไหนอะล้างตีนนี่เดี๋ยวจะไปล้างไหนอะได้เลือดป่ะมีได้เลือดอะไรกันป่ะ
ไม่มี
มีปิงมีเปิงอะไรกับเกาะป่ะ
ก็ว่าอยู่ไม่มีสบาย
ไม่มีนะ แต่ไฟยังโชว์อยู่เลยบอสตอมกูก็โดดจากรถ
บอกแล้วตาตั้ม
โดดก็กลัวเจ็บกลัวจะลงแม่งไปเลย
ก็ลงน้ำไปด้วยกัน ลงน้ำไปด้วยกันหาไปด้วยกัน
โคตรเหี้ยเลยไปด้วยกัน
ไอ้เหี้ย นี่ไงได้คอนเทนต์เรียบร้อย
เดี๋ยวผมกับพี่เบิร์ดนั่งดีกว่า
พี่แน็กเดี๋ยวลองลูกไอ้นี้ใน66ชักให้ผมหน่อยคันนี้ คือผมเอาไว้ให้คุณลองโดยเฉพาะเลยเมื่อกี้คุณหนูว่าแรงป่ะลองขี่ดูเมื่อกี้หนูว่าแรงอ่ะ
ว่า ลองเมื่อกี้ขี่แรงแล้ว
คุณต้องบิดออกเยอะกว่านี้สักที่คุณอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะลบออกไปอัตโนมัติ
เดี๋ยวขาสั้นไอ้เหี้ยมึงลองเลงเลยไอ้พวกขายาวเอาไปก่อนเลย
เอาใส่อันนี้นะเดี๋ยวกูอยากยกกับพี่แท็กอันนี้ไม่ได้ทิ้งนะอันนี้ไม่ได้ยิงเฮ้ยมันไม่มีกุญแจลอง
สุดไหมล่ะอยากสุดไหมล่ะอยากสุดไหมล่ะ นักเดียวอยากสุดไหมถามหน่อยถามหน่อยวันว่างๆอยากสุดไหมอยาก
คุณมากับต้อมบางพีนี่ป่ะคุณมาต้อมบางพีเอ้ยรถ อันนี้รถเขาหมดเลยที่ยืมมาคุณจะทิ้งอะไรคุณคิดถึงหัวอกกันนี่หน่อยถ้าคุณทิ้งไม่เป็นไรคุณก็ได้คืนไป ที่มัน
ถือว่าให้พี่ต้อมถือว่าเห็นใจหน้าพี่เขาและใจหน้าตัวนี้นะนู่นกลางนู่น
ขอบคุณมากนะครับน้องๆถ้าใครผมว่าผมเล่นพี่แท็กแรงก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่พวกมึงจะคิดแล้วกันไอ้สัตว์นะทัวร์ลงยิ่งดีกูชอบ ยิ่งทัวร์ยงหนักๆกูยิ่งชอบดราม่ายิ่งดี
นะ
ยิ่งดราม่ายิ่งดังอ่ะ กูไม่ได้ไปขอใครแดก
แต่เมื่อกี้จะเดิน
กูขอมึงแดกเปล่าไอ้แท็กกูขอมึงแดกเปล่าไอ้แท็ก
โอ้ แต่เมื่อ
สัตว์หลุดแล้วเอาแม่งนี่เหี้ยเย็ดแม่
โอ้ยเก่งจังวะเหี้ยหลังหน้ากล้องไอ้สัตว์วันนี้สนุกมาก
เมื่อกี้กูให้ลูกน้องกูเอามึงลงมึงดูไฟยังโชว์อยู่เลยรถแรงเปล่าฮอนด้าต้องเข้ากูแล้วดู ลงไปอยู่ในน้ำไฟยังขึ้นอยู่เลย
ต้องยอมนะ
ต้องยอมฮอนด้า
ไฟเนี่ย นั่นยังติดนะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้อย่าหาว่านี่นะดูไวเลส
ไวเลสต้องเหน็บแล้ว
เหี้ยไวเลสเมื่อกี้แม่งลงไปในน้ำลืมไปเลยเหี้ยว่ามีไวเลส
ลืมไปว่า
เราก็ลืม
นี่ไงโชคดีไวเลสไม่เป็นไร
ใช่กี่บาทนะตัวนี้
วัน นี้เท่าไหร่แล้วพี่
20,000 อย่าลงเบิกต้อมบางเพียวต้อมบางพีพังอะไรเลย
ไม่พังถ้าพังก็เบิกพี่ดิพี่สั่งผมอะ
ไม่พังเหรอ เกี่ยวอะไรกับกูไอ้ต้อม ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเกี่ยวอะไรกับกูไอ้ต้อม
ไป กลับบ้านกลับบ้านดีกว่า
คุณลอง test อีกรอบดิผมอยาก
พอแล้วเหนื่อยแล้ว
เอาโทรศัพท์นะเดี๋ยวผมขอ teaser หน่อยดิเราจะรีบตามไม่ทิ้งอันนี้ไม่ทิ้งก็คือไม่ทิ้ง
ไอ้เหี้ยยกได้หลายอันละ กูไม่เชื่อ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครเชื่อใจมึงไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ไม่มีเชื่อ
รถคันนี้ไม่กล้าทิ้งอะ
รถทิ้งไม่ได้มันรถเขา
ไม่มีสัจจะในวันว่างๆเชื่อผม
ไม่ทิ้งผมจะอันนี้
อ่ะมันพูดอย่างนี้กี่คลิปแล้วมันปล่อยให้ใครๆหลายคนตกน้ำเมื่อกี้นะโชคดีนะ
ไม่ทิ้งมันรถพี่ต้อมจริง
กู save นะ
ขอ teaser หน่อยพี่แท็ก
teaser ไม่ต้อง
ขอ teaser
teaser ไม่ต้องมีแค่นี้ก็มีคนดูแล้ว
ถ้าทิ้งผมหมา
เอากูไม่เชื่อแล้วกูกลับแล้วกลับ เฮ้ยไม่ต้องกลับไม่ทิ้งแล้วกูไปแล้ว
พี่ผมไม่ทิ้ง
วันว่างๆอย่างเงี้ย แล้วมือถือด้วยนะสบายเอาเลยยกดิจัดยกดิยกเลยยกเลยนี่ไงวันว่างๆถ่ายด้วยมือถือแล้วมือถือกูเอากลับด้วย มาดิ
ก็มาเช็คลูกสีวาล์วของต้อมบางพี
วาล์วแรกอยู่ไหนที่ไหนที่ไหน
เดี๋ยวมึงต้องเลยเอาพี่ต้อมตบไปครับ พี่ต้อมไปตบไอ้นี่นะ
โอ้ตายแล้ว
ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษพี่แท็กเด็ก
โอ้โหตายแล้ว
ตบแบบนี้
ตายแล้ว โอ้โหมันซับมึนตึ๊บเลยกูหนักแล้ว
พี่ว่ามันตบผมตบถูกป่ะ
นี่เวลาตบอย่างนี้
ตบไงวะ
นี่ เวลาตบอย่างนี้นี่เขาจะเวลาตลกเขาเล่นกันเนี่ยเขาตบอย่างนี้ อย่างนี้เวลาตลกเขาเล่นกัน เวลาตลกแล้วพี่เรา อย่างนี้เวลาตบพี่
แต่ผมว่าลองหน่อยดิ
ไม่ แต่ข้างหน้าไม่มันจะมีข้างหน้าด้วยข้างหน้าด้วยข้างหน้าอย่างนี้ข้างหน้านะเวลาตลกไม่ต้อง ตีตาหนีทำไมล่ะ
เก่งแล้วกูเก่งแล้วเอาไงก็เอา
ไม่ต้องเก่งนี่เวลาตบข้างหน้านะไม่เจ็บมันแค่ดังแป๊ก
โอเค
นี่อย่างนี้ไปกลับทุกคนกลับกลับกลับ
เดี๋ยวผม ได้ตบกูเอาไอ้เหี้ยตบกูเหมือนพ่อเลยสัตว์เอ็กแม่อันนี้มาดูสีวาล์วของตั้มบางพีนะโพ6ชัก5รีวิวหน่อยได้อยู่ครับพี่ตั้มก็ EP ที่แล้วก็ขอโทษพี่ตั้มด้วยที่ว่าขาเอ็กซเรย์อันนี้เรื่องจริงนะครับแต่แกหายแล้วก็ขอบคุณพี่แท็กนะก็ลืมไปติดตามพี่แท็กอะไรอยู่ เจอกันเพื่อน ขอบคุณมากอันนี้สุดก็ขอบคุณนะพี่ตั้มเอารถคันนี้อันนี้แกซื้อผมแล้วนะแกซื้อต่อแล้วเรามาพิจจักรยานนี้ก็ไม่รู้แต่ตังค์ยังไม่ได้จ่ายให้กูนะครับน้องๆแต่ซื้อกูไปแล้วกูเอาเล่มซื้อโทนให้แล้วแต่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะก็อย่าลืมไปติดตามเพจพี่ต้อมนะขึ้นให้แกตลอดนะช่วยกันดันก่อนแต่แกนิสัยดีนะพี่ต้อมแม่งโคตรสุดใจโคตรดี
ไปพี่กลับดิรถอยู่ในน้ำปล่อยมันดิ
ได้เหรอ
เออไปเถอะกลับมากับพี่แจ็คเลยไป
กลับไก่แจ็คก่อนครับ ใช่เหรอ
กลับแม่แล้วนะ
เอาจริงเราเดินขึ้นไปบนรถแม่งเลยปะ
เฮ้ยเขากลับเลยอ่ะ
เออมันกลับเลย
ไปเยี่ยวใส่ล้อดิเยี่ยวใส่ล้อดิ
เออปวดเยี่ยวว่ะ
เยี่ยวทันปะวะไอ้เหี้ยกูจะเดินไม่ได้ปะวะ
ทัน
เฮ้ยขึ้นไปนั่งรถแกดิ
เยี่ยว
ดูมัน โคตรเหี้ย นี่คือความเหี้ยของมัน นี่คือความเหี้ยของมัน สุดจริงๆ เฮ้ยราดน้ำด้วยดิราดน้ำด้วยเออราดน้ำด้วยเออราดน้ำราดน้ำราดน้ำ
ปวดเยี่ยว โอเคขอบคุณมากพี่
สวัสดีครับ
ถ้าวาจานี้ไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษ ขอบคุณมากนะพี่ ปิดกล้องเพียงเท่านี้ Let's go พอไปพอแล้ว เห็นป่ะ อ๋อตะกล้องไม่ได้ลืมไปตะกล้องโอเคอยากจะก้าวร้าวเยอะไปกว่านี้ขอบคุณพี่ตั้มบางพีจริงๆนะขอบคุณที่เอารถมาให้ผมเล่น ถ้าวาจาอะไรกับพี่ต้อมอันนี้ไม่สุภาพเลยก็ขอโทษนะอย่าลืมไปติดตามช่องพี่ต้อมด้วยบางพีแล้วก็เพจแล้วก็เฟซบุ๊กนะ คลิปนี้น่าอาจจะลงเพจพี่ต้อมนะ เดี๋ยวตัดลง YouTube แล้วอีกส่วนก็ลงเพจพี่ต้อมไป
ครับผม
เพราะคนดูน่าจะ ไม่เยอะหรือไงไม่รู้ <laughs> เนาะ ก็รถก็โอ้โหเฮียดูดิ
เดี๋ยวไม่สุด
อย่าไม่สุดเฮียอะไรสุดจะเอาคันนี้ลงน้ำด้วยแต่ได้เอาคันนั้นลงน้ำคุณพลาดใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ปะ
ถ้าโดดไม่ทันโดดไม่ทันโดดทันกลัวขาเจ็บ
แต่เมื่อกี้เยี่ยวไม่เห็นคุยกูใช่ปะเห็นแต่เยี่ยวใช่ปะเออโอเค
เห็นแตะคุยดิ
ฮะ โอเคไม่มีอะไรเอ้ยเอารถลงก่อนปะ จะเบิกชุดสีอะไรไม่แตกหรอกใช่ปะ แต่พี่แม่งสุดว่ะผมยอมรับว่ามึงทำได้ไงวะ ไอ้เหี้ย ไปซื้อรถมือหนึ่งมานะเว้ยเวฟอะไอ้เหี้ยเอามาทำเลยสุดจริงไม่แตกนะเนี่ย
พอยัง
พอแล้วไอ้สัตว์เยอะแล้ว
เต็มระบบ ไปเต็มระบบ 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 ไอสัตว์ไอพวกสถุนหมา ไปเต็มระบบ